บ่อยู่ที่เก่า <laughs> วันไลโอ้วันไลสวัสดีค่ะวันไลคนสวย ขอบคุณหลายๆมาให้กำลังใจยายที่เขาบ่ให้ยายเห็นน่ะยายกดเขาไปเบิ่งว่าอันกดไลค์บ่ได้น่ะเห็นของทุกคนเออจ้ะจ้ะเห็นก็แปลว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับอันนี้ยายป่าเห็นคอมเมนต์เจ้าของบ่เห็นบ่ว่าที่เขียนมานี่เห็นบ่หรือว่ามันห้ามแต่ยายหรือหลีไล่ <laughs> อัน AI ว่ายายเป็นตัวปลอมมั้งเป็นสแปมอิหยังประมาณกดไลค์กดอิหยังให้หมู่บ่ได้เลยระยะนี้30มี12อันคนเลยเด้ที่เขาบอกยายว่าอันเป็นโปรไฟล์ที่บ่มีรูปมีลางเทื่อโอ้เมื่อคืนนี่มากดเบิ่งอันรู้สึกว่าอันสิไปกรีดยางอะนะมันบอกว่าไม่ได้เลยยายหงวนโอ้ยายหงวนมาให้กำลังใจสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆอันมันนั่นมันกดไลค์ให้ออกมาเป็นภาษาอังกฤษยายก็หังบ่เข้าใจเนาะค่ะเออเป็นแบบว่ากดไลค์กดอิหยังให้หมู่บ่ได้นี่แหมคุณยายปานีเป็นจั่งใดแบบว่าเฮาบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วบัดทีนี้หรือแม่นเพิ่นคิดว่าเฮาเป็นตัวปลอมบ่ <laughs> ทั้งที่คลิปอิหยังไผบ่ได้เลยแหมระยะนี้ก็เลยมาไลฟ์แหมเพราะว่ามันบอกว่าคุณใช้ฟีเจอร์นี้ <laughs> หรือจั่งใดซั้นนะ <laughs> ก็บ่เข้าใจเนาะว่าไลบอกสวัสดีค่ะยายหรือแม่นเฮาบ่ได้ไลฟ์โดนบ่มาไลฟ์ลองเบิ่งจั่งซี้นะเอาจักอัน10นาที20นาทีจั่งซี้นะมี12อันคนเลยเด้ที่เขาบอกยายว่าอันเป็นโปรไฟล์ที่บ่มีรูปมีมันสิเซา <laughs> ว่าไลบอกหน้าที่รถเยอะมากจ้าแม่นของยายน่ะอันมื้อนั้นน่ะเหลือได้สามแสดงว่ามันเกี่ยวกับหยังอีกเนาะเดี๋ยวนี้เกิดการแก้ปัญหาเองโดยที่ <laughs> เข้าไปแบบมั่วๆ <laughs> ขอบคุณมากๆฟ้าวไปซะอยู่คุยกันก่อนอาจารย์ยายหมูว่าคุยบ่ได้ยายหมูพักออกมาเป็นภาษาอังกฤษยายก็หังบ่เข้าใจเนาะค่ะหรือแม่นเฮาบ่ได้ไลฟ์โดนบ่มาไลฟ์ลองเบิ่งจั่งซี้นะเอาจักอัน10นาที20นาทีจั่งซี้นะ4กว่ายายหมูก็คือกันมีแต่ผู้เดินทางไปฮอดป.4แล้วยายอยู่ป.3 <laughs> เบิ่งตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบางอันนี้มันก็สิหมดไปเลยคือแต่ก่อนนี่ยายคิดว่าอันที่เขาบ่ให้ยายเห็นน่ะยายกดเข้าไปเบิ่งว่าอันกดไลค์บ่ได้น่ะเห็นของทุกคนเออจ้ะจ้ะเห็นก็แปลว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับอันนี้ว่าหรือว่ามันบอกว่ายายคอมเมนต์เร็วโพดบ่ <laughs> มันให้สโลว์แบบ <laughs> เพราะว่ายายสิรับมีดมันยาก <laughs> ขอบคุณ <laughs> เออจับมือเอามัทนาไปนำแน่เด้ออันรูปชัดเจนเป็นอันคอมเมนต์ที่บ่สร้างสรรค์หรืออิหยังประมาณนี้แหละมี12อันที่เขาอันว่าไลเป็นจั่งใดน้อสบายดีเพิ่นกำลังสิถึงจุดหมายปลายทางแล้วบ่ว่าไลนะฮะบ่แม่นสิอันบ่รู้ดอกแปลว่าอะไร <laughs> บ่รู้บ่รู้ยายหมูภาษาอังกฤษเอาคืนครูเบิดแล้วก็เลย <laughs> ขอบคุณมากๆฟ้าวไปซะอยู่คุยกันก่อนนะจ๊ะยายหมูว่าคุยบ่ได้ยายหมูผักอิหยังที่แบบว่าเฮาใช้ทุกมื้อเนาะผักอื่นเฮาก็บ่ค่อยนี่นะที่เขาเขียนมาว่านี่นะอยู่กันแบบว่าแต่ก่อนสั่งซื้อเสื้อเฮ็ดซื้ออิหยังประมาณนี้นะบัดที่นี่พอเฮาซื้อแล้วบัดนี้มันก็ตั๋วเฮาเนาะคิดว่าอันเขาก็สิเป็นคือจั่งใดล่ะมีแบบว่าบ่มีผู้ติดตามแต่ว่ามาขอเป็นอันเพราะว่ารู้สึกว่า AI เพิ่นคิดว่ายายบ่แม่นตัวจริง <laughs> เฮ็ดให้กดไลก์กดผู้ใดน้อมาเปิดดวงตายายหมูหรือเปล่าออกมาเป็นภาษาอังกฤษยายก็หั้งบ่เข้าใจเนาะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า AI เพิ่นคิดว่ายายบ่แม่นตัวจริง <laughs> เฮ็ดให้กดไลก์กด <laughs> เพราะว่าอันเฮ็ดแล้วเจ้าของกินมันแซ่บหั้นนะเลยอ้วน <laughs> ยายหมูว่าไลยายป่าแบบว่าเป็นประมาณว่าคือเวลามันมีข้อความมายายก็กดเข้าไปตามนั่นตามเข้าไปเบิ่งลางเทื่อโอ้เมื่อคืนนี่มากดเบิ่งอันรู้สึกว่าอันสิไปกรีดยางอะนะมันบอกว่าพยายามอันนี้แล้วก็สิไปแปลในดิกอยู่ว่ามันหมายความว่าจั่งใดแน่จริงอะเขียนเป็นภาษาไทยมาติล่ะแม่นบ่ <laughs> เนาะทักทายบ่ได้เห็นกันโดนคิดฮอดอยู่เด้อค่ะ ตอนช่วงนี้ยายไลก็ยากหลายแบบว่าจักสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะชีวิตลางเทื่อโอ้เมื่อคืนนี่มากดเบิ่งอันรู้สึกว่าอันสิไปกรีดยางอะนะมันบอกว่าคือเป็นตัวปลอมบ่แต่ว่าอันรู้สึกว่ามีคนหนึ่งที่เขามาแล้วที่เขาบ่ให้ยายเห็นน่ะยายกดเข้าไปเบิ่งว่าอันกดไลค์บ่ได้น่ะเห็นของทุกคนเออจ้ะจ้ะเห็นก็แปลว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับอันนี้ฟ้องหรือร้องเรียนอีหยังจังซี่นะก็เลยอันนั้นก็คือหายไปบ่สงสัยเดี๋ยวนี้ยังสงสัยว่าเป็นอีหยังคือกด20นาทีนี่ล่ะค่ะบ่โดนดอกเพราะว่าผักบ่อึดจ้างามๆแม่นค่ะว่าไล่ไปถ่ายอันหอมน่ะงามๆเนาะยายก็มาพ้อมิตรภาพที่สวยงามอะนะอันนี้ยังบ่เข้าใจอยู่เด้มันเขียนมาบอกว่า you are content ได้ 31,000 แล้วมามื้อรุ่นมาเหลือ 29,000 27,000 28,000 ลงมาเรื่อยๆแบบซั่นเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากๆฟ้าวไปซะอยู่คุยกันก่อนนะจันยายหมูว่าคุยบ่ได้ยายหมูพักเป็นแบบว่ากดไลค์กดอีหยังให้หมู่บ่ได้นี่แหมคุณยายปานีเป็นจั่งใดก็เลยเป็นลองเบิ่งว่าถ้ามาไลฟ์มันสิหายบ่นะ <laughs> เพราะว่าได้ยินเพิ่นว่าถ้าไลฟ์อันแก้ปัญหาได้เบิดทุกอย่างนะก็เลยสิลองไลฟ์ลองเบิ่งบ่อยู่ที่เก่า <laughs> วันไลโอ้วันไลสวัสดีค่ะวันไลคนสวยขอบคุณหลายๆมาให้กำลังใจยาย <laughs> ซีเจสวัสดีค่ะซีเจทักทายสวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะมาเห็นโอ้แสดงว่ามันสิมีอีหยังบางสิ่งบางอย่างอยู่เพราะว่าอันมื้อวานนี่มี10เห็นใจขอบคุณค่ะได้เห็นว่าอะไรคือกันขอบคุณหลายๆอันตอนนั้นที่มันบอกว่ายายใส่ฟิวเจอร์นี่บ่ได้นะอันเป็นเพราะว่ายายไปบล็อก <laughs> ว่าไรเอาบ่จ้า <laughs> ก็ดีคือกันนั่นล่ะเป็นจางลงมากก็ไปฉีดฮอร์โมนเนาะค่ะเพื่อสิได้เพื่อสิแล้วได้ก็หรือแม่นเฮาบ่ได้ไล่โดนบ่มาไล่ลองเบิ่งจั่งซี้นะเอาจักอัน10นาที20นาทีจั่งซี้นะอย่างมันเฒ่าแล้วเนาะมันโดน <laughs> มันโดนมันอันนี้มื้อนี้ยายว่าสิขอเวลาประมาณจัก10 20ตัวตนอีหลีเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะ ลับมีดกรีดยางแบบนี้แหละ อยู่ว่ามันเกิดจากอีหยังนี่ก็ต้อง คือว่าต้องตามไปแล้วก็มันค่อยสิเห็นปัญหานะ บางเทื่อตามไปมันก็บ่เห็น เพราะว่ายายสิลับมีดมันยาก <laughs> ขอบคุณ จับมือเอามัทนาไปนำแน่เด้อ ฟ้องหรือร้องเรียนอีหยังจั่งซี้นะ ก็เลยอันนั้นก็คือหายไป บ่สงสัย เดี๋ยวนี้ยังสงสัยว่าเป็นอีหยังคือกด 20 นาทีนี่ล่ะค่ะ บ่โดนดอก เพราะว่าผักบ่อึดจ้า งามๆ แม่นค่ะ วลัยไปถ่ายอันหอมน่ะ งามๆ เนาะ ขอบคุณวลัย ขอบคุณยายหมู มัทนาคล่องดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ สวัสดีเด้อค่ะ มัทนาเด้อ เพราะว่ายายสิลับมีดมันยาก <laughs> ขอบคุณ จับมือเอามัทนาไปนำแน่เด้อ ให้กำลังใจยายเนาะ เอาจักหน่อย เอาเจาะอันนะค่ะ ยายแบบว่ามาเปิดให้ AI เพิ่นฮู้ว่าเฮามีตัวตนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ แบบว่าเป็นความ มันเป็นจั่งใดล่ะ มันกดไลค์กดอิหยังให้หมู่บ่ได้เลยแหม ก็เลยว่าหมู ยายหมูไหว้ทักทายทุกคน ยายหมูกำลังเฮ็ดกับข้าว คนทำกับข้าวอร่อยมักจะอ้วน ว่าซั่นเขาว่า <laughs> มือมานี่